สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับ พบกับผมวันนี้ม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำพระสายบ้านที่อยู่ใกล้ชุมชนท้องถิ่นผมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ที่ผมไม่นอกเรื่องนะครับพี่ๆ <laughs> แล้วไม่เล่าไปไกลนะครับแกะเอาจากกรอบสดๆร้อนๆเลยนะครับร้อนๆเลยนะครับลนไฟมานะครับ นี่ท่านที่เห็นอยู่ตอนนี้คือพระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตครอบจักรวาลหลวงปู่ญาท่านเกษม วัดเกษมสำราญตำบลเกษมอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่คือหลวงปู่เกษมนะครับ ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นพูดแบบตรงๆเลยคือท่านเป็นเนื้อนาบุญ แห่งเมืองอุบลราชธานีอีกรูปหนึ่งนะครับ ปฏิปทาท่านพระนักพัฒนาและท่านก็ยังเป็นช่างเกี่ยวกับทำนกหัสดีลิงอีกด้วยนะครับ ซึ่ง เป็นพระที่มากด้วยฝีมือนะครับ ในการ จักสานแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานี แล้วท่านก็ยังเป็นศิษย์นะครับ ร่วมสำนักเป็นศิษย์ของหลวงปู่ญาท่านสวนวัดนาอุดมนะครับ วันนี้ที่ผมจะเล่าเนี่ยก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับพระอุปคุตแต่ผมจะขอเกริ่นนิดนึงเป็นการไหว้ครูเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นะครับ <coughs> เชื่อกันว่าพระอุปคุตเนี่ยมีฤทธิ์นะครับ ตามตำนานในประวัติที่เป็นประวัติพระอุปคุตก่อนนะครับ พระอุปคุตมีฤทธิ์ปราบท้าวสวัสดีนะครับ มีเรื่องเล่าเมื่อปลายพุทธศตวรรษที่2หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะครับณนครปาตลีบุตรนะครับ หรือปัจจุบันก็คือเมืองปัตตนานะครับ ภาคใต้ของประเทศอินเดียนะครับ พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับครองราชย์ในสมัยนั้น มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ต้องการที่จะสมโภชเจดีย์ที่ท่านได้สร้างขึ้นไว้ในอาณาจักรของท่านเป็นเวลา 7 ปี 7 เดือน 7 วันนะครับ แต่ก็ถูกพญามารมาผจญ ท่านจึงได้ไปนิมนต์พระอุปคุตนะครับ ซึ่งเชื่อว่าท่านพระอุปคุตแห่งนี้แหละมีฤทธิ์ที่จะสามารถปราบมารได้นะครับ อันนั้นเป็นเรื่องพุทธประวัตินะครับ ก็เลยเป็นที่มาในถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับว่าหากมีงานใหญ่บุญใหญ่นะครับ ก็จะต้องเชิญไปนิมนต์พระอุปคุตมาจากสะดือมหาสมุทรนะครับ แต่ถ้าแถบอีสานไม่มีมหาสมุทรนะครับ เพราะมีความเชื่อว่าพระอุปคุตนั้นยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ยังไม่ได้เข้านิพพานแต่ประการใดนะครับ จากยุคนั้นถึงยุคนี้นะครับ และก็จำพรรษาอยู่ใต้สะดือมหาสมุทรนะครับ เราก็จะพบพระอุปคุตเนี่ยปางส่วนใหญ่ก็จะจกบาทแล้วก็เอียงนะครับ เอียงศีรษะมองไปด้านบนนิดนึงตามความเชื่อเนี่ยก็คือว่าท่านจะฉันเพลเนาะแต่ว่าด้วยความที่ไม่มีนาฬิกานะอันนี้ผมในความคิดนะครับ ก็คือท่านต้องมองพระอาทิตย์นะครับว่ามันเที่ยงตรงหรือยังนะครับมาถ้าพระอาทิตย์ตรงศีรษะเนี่ยแสดงว่าเที่ยงแล้วก็คือหมดเวลาฉันประมาณนั้นนะครับ อุปมาอุปไมยประมาณนั้นนะครับ ตามความเชื่อก็คือว่าอีสานเราเนี่ยจะจัดงานดังเช่น เดือนนี้นะครับ เดือน3นะครับเดือนเพ็ญเดือน3เนี่ยก็คือจะมีการไหว้พระธาตุพระอานนท์พระธาตุ พระธาตุพนมนะครับก็จะมีการเชิญพระอุปคุตซึ่งก็เพิ่งเชิญมาเมื่อไม่กี่วันมานี้คนไปงานเป็นแสนคนนะครับไปร่วมอัญเชิญพระอุปคุตจากแม่น้ำโขงมานะครับเนื่องจากทางภาคอีสานเราไม่ติดทะเลเนาะก็จะติดแม่น้ำเราก็จะมีความเชื่อว่าพระอุปคุตเนี่ยจำพรรษาอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ อันนั้นคือตำนานของพระอุปคุต ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยถ้าการสร้างพระอุปคุตเบอร์หนึ่งเลยนะครับผมจะขออนุญาตเอ่ยอีกเช่นเดิมก็คือต้องเป็นพระอุปคุตของหลวงปู่ญาท่านสวนวัดนาอุดมซึ่งเป็นพระอุปคุตปราบมารซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เกษมนี่แหละนะครับองค์หนึ่งสวยๆเนี่ยองค์ละหลายหมื่นบาทนะครับสวยๆนี่หลายหมื่นบาทนะครับของหลวงปู่ญาท่านสวนเนาะพระอุปคุตปราบมารของท่านนะครับมีชื่อเสียงแล้วก็มีประสบการณ์แต่วันนี้ครับผมก็จะมาเล่าของลูกศิษย์ของหลวงปู่สวนเนาะเป็นพระอุปคุตนะครับอันนี้ครอบจักรวาลเนื้อนวะโลหะของหลวงปู่ญาท่านเกษมแห่งวัดเกษมสำราญนะครับที่ผมจะเล่าซึ่งถือได้ว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เล่าประวัติในการสร้างของพระองค์นี้นะครับพี่ๆนะครับผมจะขออนุญาตเล่าประวัตินะครับ ซึ่งผมก็ได้คัดลอกมานะครับคัดลอกมาจากกลุ่มพระนั่นแหละนะครับแล้วก็คัดลอกมาจากข้อมูลที่มีคนได้เคยให้ข้อมูลไว้นะครับ สำหรับพระอุปคุตรุ่นนี้นะครับเป็นพระอุปคุตครอบจักรวาลนะครับของหลวงปู่เกษมนะครับ ผมจะบอกว่าเนื้อนวโลหะที่ผมนำมาโชว์อยู่นี้นะครับสร้างทั้งหมด 499 องค์นะครับต่อโค้ดต่อหมายเลขใต้ฐานเนี่ยจะบรรจุตะกรุดจานมือนะครับแล้วก็จะมีผงพุทธคุณเกศาหลวงปู่ญาท่านสวนและหลวงปู่ญาท่านเกษมปลุกเสก3วาระด้วยกันครับ วาระแรกนะครับเกจิคณาจารย์18รูปอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับจารชนวนมวลสารจารยันพร้อม ชนวนมวลสารต่างๆประกอบด้วยหลวงปู่เกี้ยงวัดโนนเกตนะครับหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูหลวงปู่มหาคำแดงวัดคัมภีราวาสหลวงปู่เพ็งวัดโพสีทายหลวงปู่ทองใบวัดคูสีแจอันนี้ศิษย์หลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอะนะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับศิษย์หลวงพ่อทิม หลวงพ่อล้อมวัดบำเพ็ญบุญแล้วก็หลวงปู่ยาท่านเกษมวัดเกษมสำราญหลวงพ่อบุญส่งวัดครุฑหลวงพ่อชาญวัดไก่เตี้ยหลวงพ่อศรีทัศน์วัดมะพร้าวเตี้ย พระอาจารย์น้อยวัดโพเย็นหลวงพ่อสนั่นวัดกลางราชคูธารามหลวงพระอาจารย์เสมอวัดลำชีพระอาจารย์เล็กวัดคูหาสวรรค์พระมหาจรัสครับวัดหัวช้างครูบาทันใจวัดป่างิ้วหลวงปู่คล้ายวัดโพศรีสุมังคลารามนะครับอันนี้คือ ประวัตินะครับในการอธิษฐานจิตปลุกเสกวาระแรกนะครับ ส่วนวาระที่2ครับปลุกเสกโดยหลวงปู่เกี้ยงนะครับน่าจะปลุกเสกเดี่ยวนะครับเป็นปฐมฤกษ์โดยหลวงปู่เกี้ยงเตชะธรรมโมวัดโนนเกตนะครับจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนวาระที่3ครับวาระสุดท้ายเป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกภายในพระอุโบสถวัดเกษมสำราญตรงกับวันอังคารที่4พฤษภาคม 2553 แรม6ค่ำเดือน6ปีขานปลุกเสกโดยคณาจารย์สายวิทยาคมหลวงปู่สำเร็จลุนนะครับ แล้วก็สายหลวงปู่กรรมฐานแพงนะครับแล้วก็สายหลวงปู่อ้วนนะครับ หลวงปู่อ้วนวัดโนนค้อนะครับ เมื่อเวลา 9:45 นะครับเริ่มพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับหลังจากนั้นพราหมณ์ได้ทำการอ่านบวงสรวงเชิญเทพยดามาเป็นสักขีพยานนะครับ จนจบแล้วก็พระครูเกษมหรือหลวงปู่เกษมธรรมานุวัตรจุดเทียนชัยบูชาพระมหาเถระนะครับ เมื่อถึงเวลาเป็นฤกษ์อันมงคลนะครับ เป็นฤกษ์เศรษฐีฤกษ์พูนทรัพย์ครบทุกประการก็คือหลวงปู่คำบุ วัดกุดชมพูเป็นผู้จุดเทียนชัยนะครับ พร้อมกับเกจิคณาจารย์อีก 8 รูป ก็คือหลวงปู่อ่องวัดเทพสิงหารหลวงปู่อ่องเนี่ยท่านเป็นศิษย์หลวงปู่กรรมฐานแพงนะครับ หลวงปู่มหาคำแดงวัดคัมภีราวาสท่านเป็นศิษย์หลวงปู่เสานะครับ หลวงปู่เพ็งวัดละทายเป็นศิษย์หลวงปู่อ้วนวัดโนนค้อหลวงปู่คล้ายวัดโพธิ์ศรีสุมังคลาราม หลวงปู่ประเทืองหรือหลวงปู่เร็ววัดหนองโน อันนี้ก็เป็นศิษย์เอกหลวงปู่ญาท่านสวนนะครับ และหลวงปู่ญาท่านเกษมวัดเกษมสำราญร่วมกันอธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นเวลากว่า 3 ชั่วโมงนะครับ พระรุ่นนี้อธิษฐานจิตปลุกเสกกว่า 3 ชั่วโมงนะครับ ก็เลยได้เป็นพระรุ่นนี้มานะครับ ซึ่งราคาเช่าหาก็ แล้วแต่ศรัทธาเนาะแล้วแต่จะตกลงกัน แต่ว่าถ้าผมจะพูดก็คือผมบูชามาก็องค์นี้นะก็อยู่กับผมหลายปีแล้วนะครับ ผมเรียนจบจากราชวัฒน์อุบลเนี่ยปี 2559 นะครับ ผมบูชามาในราคา 3,500 บาท ซึ่งเป็นเนื้อนวะนะครับ ตะกรุดเงินจานมือ แล้วก็จะมีหลวงปู่ท่านก็จะจานกำกับไว้นะครับ องค์นี้เลขสวยนะครับพี่ๆเลขสวยนะครับ วันนี้วันที่ 31 นะครับ ผมถ่ายคลิปนะครับของเดือนมกราคมนะครับพรุ่งนี้หวยออกแน่ <laughs> นะครับท่านบอกว่าใครบูชาพระอุปคุตเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ต่างๆนะครับ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ที่สื่อออกมา เช่นที่ว่าเป็นคติความเชื่อที่ว่าท่านจำพรรษาอยู่ ใต้มหาสมุทรนะครับ แต่เราจะสื่อออกมาอย่างไรก็คือนี่นะครับ สื่อออกมาด้วยฐานก็จะมีเต่า มีกุ้งหอยปูปลานะครับแล้วก็จะมีดอกบัวที่อยู่ตรงศีรษะท่านนะครับเป็นอุปมาว่าท่านจำพรรษาอยู่ใต้ ท้องทะเลนะครับมีสัตว์ต่างๆ การถือดอกบัวเนี่ยก็คือการจะอุ้มชูพระศาสนานะครับ เป็นความหมายของท่านนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมแล้วก็เป็นความหมายของพระอุปคุตนะครับ ของหลวงปู่ญาท่านเกษมแห่งวัดเกษมสำราญนะครับมีท่านจารย์ด้วยนะครับ ผมจะให้ดูห่างๆเนาะหมายเลข230ครับแหมถ้าออกตรงๆเนี่ยก็คงต้องทำคลิปต้องบูชาท่านอย่างหนักเลยนะครับเนี่ย <laughs> แล้วก็พี่ๆนะครับ อันนี้ผมก็นำมาให้ชมกันนะครับ แล้วก็เล่าประวัตินะครับ ว่าเป็นพระที่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ ความหมายก็คือว่า ของหลวงปู่ญาท่านสวนเนี่ยพระอุปคุตปราบมาเนี่ยก็องค์ละหลายหมื่นเนาะนะครับหลักหมื่นขึ้นนะครับ หากเราจะเล่นลงรอลงมานะครับทุนทรัพย์อย่างผมเนี่ยก็คือของหลวงปู่ญาท่านเกษมเนี่ยก็สามารถที่จะเช่าบูชาได้นะครับ ท่านก็เป็นพระที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านนะครับ อันนี้ผมก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้นะครับ เนื้อนวะนะครับ หมายเลข 230 นะครับโอ้เลขสวยจริงๆเลยนะครับ หากใครชอบขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นพระรุ่นไหนนะครับ ขอให้ติดตามกันด้วย หรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน ก็ขอให้พี่ๆกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิก ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ขอให้บารมีหลวงปู่เกษมแห่งวัดเกษมสำราญและพระอุปคุตจงคุ้มครองให้โชคให้ลาภทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ